สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เมนูง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกับเมนูยอดฮิตอย่างไก่ทอดหนังกรอบค่ะ วิธีทำแสนจะง่ายมากๆ นำไก่ที่หมักด้วยพริกไทยดำ กระเทียม รากผักชีและเกลือ บรรจงใส่ในหม้อทอด โดยให้ด้านหนังไก่นะคะ คว่ำลงไปก่อนค่ะ จากนั้นตั้งเวลา ห้าสิบ นาที อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา โดยเมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีแล้ว ให้เปิดฝาหม้อทอดนำไก่มากลับด้านแล้วอบต่อค่ะ เพียงเท่านี้เมื่อครบเวลาเสียงหม้อทอดดังกริ๊ง ก็เปิดนำไก่ออกมารับประทานได้เลยค่ะ ว้าว ไก่ทอดหนังกรอบ กลิ่นเครื่องเทศหอมแรงมาก ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ